ดีค่ะ พี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พี่น้องขอบคุณในหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 19 พฤษภาคม 2566 เนาะค่ะเนาะ ก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะนะคะ พี่น้องคะ เสียงก็จะแหบๆคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออย่าเพิ่งบากันเนาะพี่น้องเพราะท่านได้เซานะคะ แต่ว่าก็คิดถึง FC ทุกท่านนะคะ ก็เลยมาทำให้เนาะพี่น้องเนาะย่านถามหานะคะ พี่น้องค่ะมือใดกะ เคยตามแล้วก็ย่านถามหาเนาะค่ะเนาะ วันที่ 18 นะคะ มาดูก่อนนะคะ จะให้เด่นรอบเช้า 2 และ 1 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะ รอบเช้าบนมา 795 ล่าง 38 เนาะพี่น้องเนาะ มาเข้า 5 ของรอบบ่ายเลยนะคะ พี่น้องรอบเช้าหลุดนะคะ รอบบ่ายจะให้ 6 และ 5 วันนี้เข้าคู่ตัวเด่นนะคะ พี่น้องบนมา 7 2 5 นะคะ 5 2 2 5 เด้อพี่น้องเด้อ ล่าง 68 นะคะ รอบบ่ายมาทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นต่อนะคะ วันที่ 19 ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆ เช่นเคยนะคะ เสียงบ่ได้ก็สิพยายามให้คือเก่าพี่น้อง ดันให้สุดนะคะ พี่น้องคะเหลืออีกหนึ่งคลิปนะคะ เด่นรอบเช้านะคะ อยู่ที่2และ1เนาะค่ะเนาะ จับคู่ความน่าจะเป็นนะคะ 28 27 26 29 25 23 นะคะ 1 ค่ะ 12 18 17 16 11 19 ค่ะ 15 โอ้ยค่ะพี่น้องถึงอัดคลิปถึงคันคอค่ะ ใครมีวิธีรักษาการคันคอเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาบ้านบ่แม่นบ้านเฮาบ่มียาพี่น้อง ทรมานค่ะ เด่นรอบบ่ายนะคะ อยู่ที่8และ7นะคะ8นะคะ 82 81 86 85 87 89ค่ะ 7นะคะ 72 71 76 75 79 70ค่ะพี่น้องค่ะ มาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้อง ใจจะพยายามทำให้นะคะพี่น้องอีกคลิปหนึ่งนะคะ ฮึบๆนะคะพี่น้อง2นะคะ28 27 1ก็12 18 17นะคะพี่น้องคะ ถ้าใช้ใครไม่ชอบคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคะ ให้รอตอนท้ายคลิปนะคะใจจะจับเด่นแยกใส่เด่นประจำวันให้นะคะ8ค่ะ82 81 87 7ก็72 71นะคะพี่น้อง มาดูเลขเด่นประจำวันนะคะ เลขเด่นประจำวันอยู่ที่6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ6 6และ11เนาะพี่น้องเนาะใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยนะคะ2ค่ะพี่น้อง26 21 1นะคะ16 11 8ค่ะ86 81ติดคู่ตัวเด่นด้วยเนอะค่ะเด้อ7นะคะ76 71เราบ่ายติดคู่ตัวเด่น71นะคะ ประมาณนี้ค่ะพี่น้องชอบตามไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะโชคๆมันๆค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ